คุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณคุณป้าเรนูนะคะ คุณลุงสมบูรณ์ช้างผู้นะคะ คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษานะคะ คุ้มครองคุณป้าเรนู คุณลุงสมบูรณ์ช้างผู้นะคะ คุณป้าลินดานะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ ผลบุญที่คุณแม่นะคะ คุณพ่อนะคะ ได้เมตตาพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ ก็ขอให้ย้อนกลับไปหาคุณแม่เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อ่าขออนุญาตป้อนเลยนะคะสามสิบตะกร้าค่ะ
อ่า หนึ่งตะกร้านะคะ
อ่าหนึ่งแล้วนะคะสองค่ะ
สอง สามครับ
สี่ค่ะ
สี่ครับ ห้าครับ
อืมกัน
หก
กันเจเจีย
ครับ เจ็ดครับ
แปดครับ
เก้าครับ
สิบครับ
อ่าสิบแล้วนะคะ
สิบเอ็ดครับ
สิบสองครับ
สิบสองแล้วสิบสาม สิบสามตั้ง
สิบสามครับ
สิบสามสิบสี่ค่ะ
สี่
สิบสี่แล้ว
สิบห้าครับ
สิบห้าค่ะ
สิบ
สิบหกค่ะ สิบหกแล้ว
เจ็ด
สิบแปดค่ะ
แปด
แปดแล้วสิบเก้าค่ะ อ่ายี่สิบค่ะ เอาไป
ยี่สิบเอ็ด
อ่าตัวสั้นกุลยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ดตะกร้าก่อนนะคะ
โลประมาณติด
ยี่สิบเอ็ดตะกร้าแล้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี คุณป้าลินดา นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี คุณป้าเรนูนะคะกราบขอบพระคุณ คุณพ่อ เอฟ ซี คุณลุงสมบูรณ์ช้างผู้นะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะป้อนแล้วนะคะยี่สิบเอ็ดตะกร้าค่ะ
ปัจจุบันหมด
โตตุ้มตะจุยปะเจาะ ตะจุยปะเจาะปูน อ่ามาเอาอีกลูกยี่สิบเอ็ดแล้ว อ่ายี่สิบเอ็ดตะกร้าแล้วครับอ่ามาเอาผลไม้อีกแล้ว โนติดใบโนติดใบ
เดี๋ยว
อ่ายี่สิบเอ็ดแล้วครับอ่ะ
ตะวันมาไหม
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
เก้าแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
โอเค ยี่สิบเก้า
อ่าเหลืออีกหนึ่งตะกร้าค่ะยี่สิบเก้าตะกร้าแล้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่
ยี่สิบเก้าค่ะ
เอฟ ซี คุณป้าเรนูนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อ เอฟ ซี คุณลุงสมบูรณ์นะคะช้างผู้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะป้อนแล้วยี่สิบเก้าตะกร้านะคะเหลืออีกหนึ่งตะกร้าค่ะ หนึ่งตะกร้าค่ะ กรุ๊ปเฮ้ย
สามสิบ
สามสิบตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณค่ะเด็กๆก็ได้ช่วยกันป้อนแล้วนะคะจุดคะเนปะเจาะ โอ้นะคะเด็กๆก็จะมาช่วยไล่ผลไม้นะคะทุกวันนะคะน้องฟ้าใสนะคะถือป้ายอยู่นะคะคุณแม่นะคะ ค่ะน้องฟ้าใสก็ถือป้ายอยู่นะคะก็มีเด็กชาย ภัควัฒน์นะคะเด็กชาย วัชรวงศ์นะคะเด็กชายปณิธานเด็กหญิงออมแอมนะคะเด็กหญิงฟ้าใสนะคะเด็กชายวีรวุฒิสนิทสนมค่ะ ค่ะ โอ้ เลี้ยงช้างกันนะคะคุณแม่นะคะ
ไม่ต้องการขอไปเลยก่อนนะคะหนึ่งกับสาม
เอาให้โกนเอาให้บอ เอาเฮ้ย
ห้องหนูป้อนเมื่อกี้เองห้องหนูได้สองอันแล้ว
จ้า ครบหรือยังลูก
ได้แล้วสิ
อ่ะโมแสดงโมเข้าแถว
หมดแล้วนะคะขอบคุณครับ
อ่ะโมเข้าแถวเลื่อนเข้าแถว อ่ะเฮ้ยเข้าแถว
กราบขอบพระคุณครับ
อ่ะเข้าแถวลูกมา
หมดแล้วนะครับกลับห้อง
เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนลูกเข้าแถวก่อน
นะลูกไป
อ่ะโมเลื่อน ไม่เตือนดะโจ
พึ่งค่ะยุงกัดขาค่ะ
อ่ะ โม
ยุงกัด
อ่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ พร้อมกันลูกอ่ะภาษาอยู่ปลายจอสันอ่ะอ่อยคืนระหว่างหน้าอกอ่ะ ตะวันบังลูกขยับไปนี่หน่อยครับ
ก็ขอไป
อ่ะยืนสวยๆยืน ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณป้าเรนูนะคะ อย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณลุงสมบูรณ์นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เอฟซีคุณป้าลินดานะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะกราบขอบพระคุณนะคะที่ได้ ที่ได้ป้อนที่ได้เมตตาป้อนผลไม้พี่เป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะสามสิบตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ